สนับสนุนโดย
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
อยากจะขอแสดงความยินดีกับรายการ Club Hunter นะครับ ครบรอบ สอง ปีแล้ว แล้วก็อยู่กันมากับ Rocco เนี่ยก็ปีกว่าแล้ว ก็ยินดียินดีมากนะครับ แล้วก็บอกว่า Club Hunter เป็นรายการที่ให้ทั้งสาระความสนุกความบันเทิงนะครับ แล้วก็แฟนรายการเยอะมาก ก็ขอให้รายการ Club Hunter อยู่กับ Golf Channel ไปตลอดนะครับ แล้วก็เราก็จะจะอยู่ไปด้วยกันตลอดนะครับ ในในวันนี้เนื่องจากครบรอบ สอง ปีของรายการ Club Hunter ก็ทาง Rocco ก็ยินดีที่จะมีของรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับ ผู้ร่วมรายการเราก็จะมอบเป็นรางวัลเสื้อของ Rocco ให้ ห้า รางวัลครับ ก็ยินดีครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอ Happy Birthday Club Hunter นะครับ ที่ครบรอบ สอง ปี ก็รายการดีๆก็ฝากให้นักกอล์ฟทุกคนนะครับ เพื่อที่จะดูรายการของ Club Hunter ต่อไปครับ
เฮ้ยโปรอี
อ้าวโปรเอ็มสวัสดีครับ
มาทำอะไรตรงนี้
Tee Off เชียงใหม่กอล์ฟคลาสสิก
บ้าเราต้องไปอยู่ที่สนามได้เรารายการ Club Hunter
Club Hunter ตอนแรกๆเนี่ยผมบอกเลยเทปแรกๆเนี่ยมันก็มันก็ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วเราก็กว่าจะคลำทางกันเจอเนี่ยก็ใช้เวลาระดับหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่า Club Hunter มันไม่ใช่แค่ของพวกเรา มันไม่ใช่แค่ของ อิท เอ็ม มันไม่ใช่แค่ของ Golf Channel มันคือของทุกคน
พี่เชื่อว่าทุกอย่างมันมีทางแก้ปัญหาได้หมดเออแต่ว่าถ้าแค่เราไม่ยอมแพ้แล้วเราก็อยู่กับมัน อืมพี่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรยากที่เราจะทำไม่ได้นะ ถ้าตรงนี้นะเพราะด้วยการเซตทีมของเราเนี่ยมันดีมาก เพราะทีมเราค่อนข้างจะแข็งแกร่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม อ่าถ้าเปรียบ Club Hunter เป็นอาหารชนิดหนึ่งครับ ได้ทุกประเภทเลยครับ ครับผม ถ้าเป็นผมเลยนะ ผมบอกเลยอาหารว่าง คุณสามารถกินได้ตลอด แล้วคุณกินเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะ Club Hunter เนี่ยทุกตอนนะ ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่า ท่านผู้ชมสามารถหยิบตอนไหนมาดูก็ได้ เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นความรู้ที่มันอัปเดตมากที่สุดกูจบละมา
สบาย ผมอะตอนแรกผมคิดว่าผมคิดอย่างนี้ดีกว่า ผมว่า Club Hunter คือบุฟเฟ่ต์คือคุณอะจะเลือกกินอะไรก็ได้ คุณอยากกินอะไรก็ได้ไม่ใช่
แต่มันมีเวลานะ
ฮะ
มันมีเวลา
เฮ้ย เวลาพักคุณก็
ชั่วโมงครึ่ง
เออ ชั่วโมงครึ่ง คุณก็ต่อสิ แหม คุณก็กินต่อไป ผมว่า <laughs> Club Hunter เนี่ยเห็นไหมคุณดูปุ๊บมันมันมันอิ่ม มันไปทำอะไรต่อได้ คุณกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วคุณก็ออกไปแต่งไม้ออกไปทำอะไรต่อได้ มันก็เหมือนกับอาหารที่แบบครบรสอ่ะ คุณคุณอยากกินอะไรมันคุณกินได้หมดในบุฟเฟ่ต์นะ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่บุฟบุฟเฟ่ต์กระจอกกระจอก มันคือแบบ
บุฟเฟ่ชั้นดี
บุฟเฟ่ต์ชั้นดีพรีเมียม
ว้าว
คือก็ต้องบอกว่าใช้ชีวิตบางทีอยู่ด้วยกันไม่ใช่แค่ในจออย่างเดียว นอกจอก็เลยทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น แล้วบางทีมันก็เอามาใช้เล่นในจอ มันก็เลยแบบ มันก็เลยราบรื่นมากขึ้นประมาณนี้
ครับผม
พี่ทั้งสองคนเนี่ยมาแบบอยู่ไปวันหนึ่งไม่ได้มาจัดรายการคู่กันละ
ครับ
ทำไงอะพี่ จะจะยังอยาก มีรายการอยู่ไหมหรือว่าจะล้มเลิกรายการนี้ไปเลย
ไม่อยากให้รายการนี้ล้มเลิกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเนี่ย เราก็ คือรายการนี้มันเริ่มจากศูนย์จริงๆ แล้วตอนนี้มันก็เติบโตมา เราก็ไม่อยากให้มันไม่มีทางอยากให้มันเลิกหรอก แต่ว่าคือเราบอกตรงๆว่าอนาคตเราเราไม่รู้ อนาคตเราไม่รู้จริงๆ ถ้าจริงๆรายการนี้ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ พี่ก็อยากให้มีรายการอื่นที่เราอาจจะทำร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่เราสามารถทำร่วมกันได้ อืม
แล้วพี่เอ็มอะ
พี่ว่า มันยากนะ ถ้าไม่ให้มีรายการนี้ คือตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนอยู่ในช่องของ Golf Channel ไปแล้วเราเป็นเราเหมือนเราเป็นตัวของมาสคอตของ
อืม
Golf Channel ไปแล้ว แล้วเราก็ทำรายการคู่กันมาโหสองปีสองปีนี่ เร็วมากนะ
อืม
นี่เข้าปีสองละเร็วมาก แล้วแบบโหการเดินทางเราเดินทางกันมาเยอะมาก
อืม
โหเราไปตะลุยกัน ผมบอกเลยการเดินทาง Club Hunter สองปีเนี่ยไปมาเยอะมากไปหลายประเทศ
อืม
ญี่ปุ่นก็ไปมาเลก็ไป
เฮ้ย
โอ้ย ญี่ปุ่นก็ไป มาเลก็ไปต่างจังหวัดก็ไปไปมาทั่วเลยนะ ภูเก็ตก็ไปเชียงใหม่ก็ไปโอ้ไปมาหมดตลอนกันโอ้โหเละเทะแล้วแบบอยู่ด้วยกันแบบผมบอกเลยเกิน เจ็ดวันนี่อยู่กัน บางทีเจ็ดวันเลยนะบางทีอยู่กันเป็นเดือนนะเพราะต้องออกไปทำสกู๊ปเสาร์อาทิตย์บางทีไม่ได้หยุดเลย
อนาคตเนี่ยเข้าปีที่สามคาดหวัง อะไรไว้บ้าง
ถ้าพี่เนี่ยนะคือหนึ่งอย่างเราอย่างที่อย่างที่เราเคยคุยกันไปว่าเราเราเราพอจับทางได้แล้วว่านักกอล์ฟขาดอะไรอยู่ก็คือนักกอล์ฟเนี่ยขาดความ entertain เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าจริงๆ Club Hunter เนี่ยมันมันมีส่วนหนึ่งที่มันต้องอินอินกับอุปกรณ์กอล์ฟอยู่แล้วเพราะว่าเราเรากำเนิดมาจาก Club Hunter มันคืออุปกรณ์กอล์ฟ แล้วก็เราจะใส่ความ entertain เราจะใส่ความเป็นครอบครัวเราจะใส่ความเป็นละครเล็กๆเข้าไปเราจะใส่ความเป็นซิทคอมหน่อยๆ
ปีที่สามเหรออยากได้อะไรเหรอ พี่คอนเทนต์พี่ไม่ห่วงอ่ะพี่ห่วงลูกเล่นพี่ห่วงความต่อเนื่องจริงๆพี่เคยมาคุยกันหลายรอบแล้วพี่บอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของกอล์ฟนะ มันคือ เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่เดินทางไปเดินทางไปสนามได้ไปเจอผู้คนไปเจออะไรแล้วก็ได้ความรู้มาเหมือนอย่างเรื่องของเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอ เอ็ม โอ ไอ ฮะเอ็ม
อืม
โอ ไอ ผมเคยนั่งคุยรุ่นพี่อยู่ดีวันนั้นผมก็ไปสนามได้ผมก็ไปนั่งคุยรุ่นพี่ว่าแบบเฮ้ยพี่มันมีเรื่องอะไรที่แบบพี่อยากรู้เปล่าวะเขาถามว่าเฮ้ย เอ็ม โอ ไอ เองรู้จักเปล่า คืออะไรพี่อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นทำ Club Hunter แล้วด้วยนะ
ใช่
จนแบบเฮ้ยกลับมาคุยอิดเฮ้ยอิดเราต้องทำตอน เอ็ม โอ ไอ ว่ะเฮ้ยอิดเราต้องทำตอนแบบ Gear Effect ว่ะเฮ้ยอิดเราต้องทำตอนนู้นตอนนี้ว่ะอะไรเงี้ยซึ่งอิดเขารู้อยู่แล้วแต่แค่ไปสะกิดให้เขาเอาดึง ดึงอันนั้นอ่ะให้มันออกมาให้ให้สิ่งที่เขารู้เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รู้ด้วยคือจริงๆเนี่ย Club Hunter เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการขายของ
อืม
แต่มันเป็นการที่ท่านผู้ชมเนี่ยแค่อยู่ที่บ้าน แล้วก็เราเนี่ยเอาอุปกรณ์ ที่อยู่บนโลกนี้นะ เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมคืออย่างนี้ Club Hunter เนี่ย คือผมไม่อยากให้ใครโดนหลอก
อืม
คือจริงๆเนี่ยตามร้าน club fitting ที่ไม่ได้มาตรฐานนะผมพูดถึงร้านที่ไม่ได้มาตรฐานเขาจะหลอกเชียร์ขายของในสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนหลอกขายของเฮ้ยอันนี้สิครับอันนี้สิครับแล้วก็ตีไปประมาณสักสองสามรอบ
ใช่ อืมมันก็
แล้วก็ ซื้อใหม่
ถูก
หกพัน จ่ายใหม่ หกพัน จ่ายใหม่โดนหลอกอ่ะคือมันเหมือนกับ คือเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ท่านผู้ชมเวลาไปคุยกับ
อืม
club fitting เขาจะได้คุยได้ว่า สิ่งที่คุณต้องรู้มีอะไรบ้าง swing wedge lie angle เอ่อ loft lie นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยให้คุณได้รู้ก่อนพื้นฐาน
อืม ถูก
พอคุณไปถามเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่าอ๋อถ้าผมตี speed เท่านี้ผมจะต้องตี flex อะไรคือคุณจะได้รู้อันนี้คือ
อืม
Club Hunter
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำก็คืออยากจะทำให้มันวาไรตี้มากขึ้นเดี๋ยวนี้มีคนเดินเข้ามาพูดคุยกับเราเยอะ
ถูก
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำตอนนี้อ่ะเฮ้ยมันก็เป็นไอเดียเหมือนกันว่าแบบอ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำให้แล้วก็เราก็จะพัฒนาต่อไปคือเราสัญญาว่าว่ารายการเราไม่มีทางไม่มีทางหยุดแล้วก็ไม่มีทางตันแล้วเราก็จะนำเสนอ
อืม
ราคาด้วยนะราคาที่อุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมได้ซื้อนะราคาเนี่ยถูกกว่าทั่วๆไป
อืม ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วยพันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมเคยซื้อ driver อันหนึ่งประมาณเกือบห้าหมื่นบาท
ครับผม
ผมบอกเลยว่า
โดนหลอกไหม
ไม่ได้เรื่องว่างั้นดีกว่า
อืม
ตีสั้นกว่า driver อันละหมื่นกว่าบาท เพราะว่า
อืม
คือตอนนั้นด้วยความที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้เยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยเออโอเคหนึ่งเราเลือกด้วยสีสันเลือกด้วยอะไรก็แล้วแต่เลือกด้วยชื่อเสียง
ครับ
เรื่องด้วยเขาตีได้เว้ยเราก็น่าจะตีได้ แต่จริงๆเนี่ยทุกคนมันไม่เหมือนกันเลย
ใช่ ไม่เหมาะกัน
ไม่เหมาะกันเลย จริงๆ คุณอาจจะเหมาะกับอะไรที่มันมันอาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้น
ถูกต้อง
แล้วผมเนี่ยไปตาสว่างอยู่ที่อเมริกา เพราะว่าคือจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดว่า
อืม เจอความจริงที่อเมริกาเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คือคือไม่ได้พูดว่าประเทศอเมริกาดีกว่าเรา แต่พูดถึงคือเขาเปิดกว่า แล้วเทคโนโลยีเขาเขาอาจจะไปเร็วกว่าเรานิดหน่อย
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยไปผมเนี่ยไปตี driver ไกลขึ้นประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หลา สามสิบ สี่สิบ หลาที่ที่อเมริกา ใช้วงสวิงเดิมแต่เปลี่ยนไม้ ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันจริงเว้ย การที่เราแบบเปลี่ยนไม้ การที่เราแบบหาอะไรที่มันเหมาะกับเราเนี่ยมันมันมันช่วยเราได้จริงๆถ้าจะให้ขอบคุณ
มันมันต้องเรียงตาม
ขอบคุณคนแรกเลยนะ Club Hunter เนี่ยเป็นรายการแรกและรายการแทบจะรายการเดียวเลยที่ ที่ทาง Golf Channel เนี่ยยอมให้ขึ้นโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคนที่ต้องขอบคุณคนแรกคือต้องขอบคุณ Golf Channel ก่อน
ขอบคุณคุณกันพจน์นะ
อืม
แล้วก็คุณอติวิทย์
ครับ
ครับผมผู้บริหารนะ ซี อีโอกับ
ถูกต้อง
chairman ของเรา
ประมาณ สองถึงสาม เดือนแรกเนี่ยผมบอกเลยนะครับมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้เลย
ถูกต้องครับ
ศูนย์เลยนะ
ศูนย์เลย
แล้วก็เขาก็ยังเชื่อมั่น เขาก็ยังรู้สึกว่าโอเค อยากจะเชื่อว่าเราสองคนทำได้
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ Golf Channel
ใช่เจ้าแรกเลย
แล้วก็ จริงๆทุกเจ้าเนี่ยเราขอบคุณหมด ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราเคยทางอุดมพาณิชย์เอ่อ Rocco Tour เอ ดี นะครับ Art of Golf หรือว่าจะเป็นสิงห์ Corporation
ครับผม
รวมถึงถ้าจะเคยขอบคุณทั้งหลายแหละอีเดมิสึ
อีเดมิสึจูเนียร์เอออีเดมิสึ
อีเดมิสึด้วยทุกทุกคนนะครับเป็นสิ่งคนทุกคนผู้สนับสนุนทุกคนที่ทำให้ผ่านการเดินทางของพวกเรามาเนี่ยเราซาบซึ้งแล้วเราอยากจะได้การ
ครับ
support ต่อไปและมากยิ่งขึ้นต่อไป
ต้องขอขอบคุณเนี่ย partner นะ partner ไอโอมิกนะที่ไปเปิดโรงงานให้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ขอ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 บคุณพี่ปุ๊ ที่เป็น gift master
ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีกที่เป็น partner เราหลายๆเจ้า
ถูกต้อง ใช่เราเราก็รู้จักแบรนด์มากขึ้นจากจากการทำรายการด้วยนะครับเนี่ยอย่างพี่เจ๊กอล์ฟพรายอย่าง Srixon TaylorMade Titleist
ครับผม ถูกต้อง ครับผม ถูก
โอ้โห แทบจะทุกอย่างผมผมพูดไม่หมดจริงๆ
พี่มี่อะไรเงี้ย
คือมันมันมันเยอะมาก
อืมเยอะมาก
มันเยอะมาก
คือแบบเอ้ยเราภูมิใจเราเอ้ยเราขอขอบคุณจริงคือทางแฟนคลับเนี่ยโอ้โหเราไปถ่ายรายการตามสนามกอล์ฟผมบอกเลยไม่มีพวกคุณเนี่ยผมแย่เลยนะเหมือนอย่างล่าสุดที่แบบลงรถมาไปถ่ายนู่นเจอนี่
อืม
ขนาดที่ผมตกใจที่สุดคือผมไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้าน ผมกำลังนั่งกินอยู่แล้วเขาหันมาถามว่าโปรครับโปรบ้านอยู่แถวนี้หรอคือแบบ ครับบ้านผมอยู่แถวนี้ครับ คือแบบเออมัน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 ทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณดูเราจริงๆ
การเดินทางมา สอง ปีเนี่ยผมก็แน่นอนอยากจะขอบคุณ แล้วก็อยากจะให้ช่วย support เรากันต่อไป แล้วเราก็ open เราก็เปิดรับสำหรับ คอมเมนต์สำหรับ สิ่งต่างๆ ที่ทุกคนอยากได้ เรายังอยากได้ ไอเดียเรายังอยากเรายังอยากได้แขกรับเชิญต่างๆ ที่มาจากทางบ้าน Club Hunter ผมว่ามันคือครอบครัวแหละ
ใช่
มันคือครอบครัวมันคือมันคือคนในบ้านของเราแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เรียกว่าเติบโต
ครับผม
พัฒนาไปขอให้ติดตาม Club Hunter แล้วก็ขอให้ติชม ขอให้มีความสุขกับปีที่ สาม ของ Club Hunter ครับ
ครับผม คือโอ้โหกว่าจะสองปีการเดินทางเราเราไปหลายแบรนด์มากนะแล้วก็ผมว่าเรา เรายังไม่เจาะลึกเรายังไม่เข้มข้นขนาดนั้นอ่ะ
อืม
คืออันนี้เราแค่บางๆผมบอกเลยสองปีที่คุณดูเราผมบอกเลยแค่บางๆอืม แต่เดี๋ยวเนี่ยปีสามปีสี่เนี่ยเราจะเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปค่อยๆเจาะเข้าไปทุกอนูของกอล์ฟที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ให้ท่านได้ดูชมถึงบ้านเลยไม่ต้องไปไหน
อืม
ทุกวันอังคาร
เวลาสองทุ่มครึ่ง
ครับผมเบเดอร์ครับเบเดอร์กอล์ฟครับ
พี่ต๊อบ
ผม
Better Club Better Golf
ครับผมขอบคุณครับ เหนื่อยมากครับสองปีแล้ว
ปวดหลัง
สนับสนุนโดย
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สนับสนุนโดย อุดมพาณิชย์
Better club, better golf.